Just think it through. Just think it through.
ครับ นี่แหละครับ คือแปลงที่ใช้ใช้หัวเชื้อ หัวเชื้อ หัวเชื้อปุ๋ย จากแร่ภูเขาไฟ ผมใช้นี่ทั้ง อ่า ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ นี่แหละครับ ศูนย์จุดสี่ เฮกตาร์เนาะ ใช้ไปปุ๋ยทั้งหมดอยู่ที่ก็คือหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบในนั้นมีแบ่งครึ่งกัน ก็คือปุ๋ย ปุ๋ยอ่าสิบห้าสิบห้าสิบห้า เนาะหนึ่งครึ่งหนึ่งยี่สิบห้ากิโล แล้วก็ ปุ๋ยสี่สิบหกยี่สิบศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้ากิโล เพราะในอัตราส่วนผสมที่หนึ่ง หนึ่งพันกรัมก็คือหนึ่งกิโล เนาะ ก็คือหนึ่งกิโล ใช้ในในส่วนผสมปุ๋ยอย่างละครึ่ง แปลงนี้เป็นแปลงอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ที่ได้ได้ซื้อ ปุ๋ย เอาหัวเชื้อปุ๋ยจากร้านมาใช้ลองทดลองดูและทีนี้มาทดลองใน ในนาในนาแปลงของผม ที่หนึ่งแล้วก็ในนาแปลงของ อ่าพ่อตา อยู่อีกจุดหนึ่งก็ก็งามเหมือนกัน เนาะงามเหมือนเหมือนกัน และอีกเจ้าหนึ่งก็อยู่ข้างๆนี่แหละ สวยไหมครับ แปลงนี้ที่แรกไม่ไม่งามเลยนะ ปีนี้มาใส่หัวเสือตัวนี้แล้วก็งาม งามนะ ว่าจะจะใช้ต่อแล้วก็ จะเอามาจำหน่ายให้ กับลูกค้าเพราะว่า เราก็อยู่ในส่วนข้าราชการที่ส่งเสริมกสิกรรมด้วย ก็เลยโอ้ แต่ถ้ามันมันงามแบบนี้อ่ะก็ ก็น่าจะมาส่งเสริมให้ อ่า ชาวบ้านเขา ได้ใช้ด้วยกัน นะถ้าเป็นไปได้ผมก็จะจะใช้ผสมกับรถ อ่าช่วงช่วงใส่กับรถดำนาแล้วก็ ใส่ถังรถดำนาแล้วก็พร้อมดำไปด้วยกันเลย ถ้าถ้าได้นะแต่ตัวนี้จะใช้อยู่ในอายุข้าวที่ อ่า ที่ อยู่ที่อายุข้าวที่สิบห้าวันเออสิบวันหลังจากการปักดำแล้วก็หว่านแค่ครั้งเดียว ผสมแค่ครั้งเดียวงามขนาดนี้นะครับขอบคุณครับ
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on.
Worried and warning, carried away by a moonlight shadow, lost in a riddle that Saturday night. Far away on the other side, he was gone.